กราบเรียนอาจารย์สุพัชญา ชวนพงษ์พานิชและอาจารย์ธนสิทธิ์ พรหมพิงค์ พวกผมกลุ่มที่หนึ่งหมู่เรียน แปดสามศูนย์ จะมานำเสนอรายงานผลปฏิบัติการกลศาสตร์ของของไหลนะครับ โดยสมาชิกประกอบด้วย นายเจษฎากร ทรัพย์สอน นายฉัตรชัย คงเกาะ นางสาวณัฐมน เสือน้อย นายธนวัฒน์ สุวรรณศักดิ์ นายพุทธพงศ์ ศิริกุล นายศุภณัฐ เดือนศิริรัตน์ นายบุญญรัตน์ ทั่วด้าว และนายอรรณพ กันยาลือ คลิปนี้เป็นปฏิบัติการที่สองนะครับ เรื่องการลอดไหลประตูระบายน้ำและไฮดรอลิกจั๊ม Flow under Sluice Gate and Hydraulic Jump
บทปฏิบัติการที่ สอง การไหลลอดประตูระบายน้ำและไฮดรอลิกจั๊ม Flow under Sluice Gate and Hydraulic Jump วัตถุประสงค์ของบทปฏิบัติการนี้นะครับ เพื่อศึกษาพฤติกรรมของการไหลของน้ำลอดใต้บานประตูระบายน้ำชนิดตรง และศึกษาถึงลักษณะการเกิดไฮดรอลิกจั๊ม รวมถึงการศึกษาความสัมพันธ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
อุปกรณ์และเครื่องมือครับ หนึ่ง เครื่องทดสอบ เอช เอฟ ห้าสามศูนย์ Tilting Flow Channel ขนาดความกว้าง สามร้อย มิลลิเมตรครับ สอง ประตูระบายน้ำชนิดตรง สาม เครื่องมือวัดความลึก Depth Gauge และตลับเมตร สี่ นาฬิกาจับเวลาครับ
สามนะครับก็เป็นหลักการทางทฤษฎีของบทที่สองนะครับ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็เป็นสมการที่เกี่ยวข้องในการไหลของน้ำในทางน้ำเปิดนะครับ โดยใช้สมการด้านตามด้านล่างนี้เลยครับแต่เมื่อนะครับโรเป็นค่าคงที่นะครับ ก็จะได้ เอ หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง คูณ วี สอง หรือนะครับ เมื่อ เอ หนึ่ง และ เอ สอง คือพื้นที่หน้าตัดของการไหลตำแหน่งที่หนึ่งและสองตามลำดับนะครับ วี หนึ่ง และ วี สอง คือความเร็วของการไหลที่หน้าตัดหนึ่งและสองตามลำดับครับ จะได้เป็น คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง ครับผม โดยรูปนี้นะครับ ก็แสดงถึงการไหลในทางน้ำเปิด แล้วก็แสดงเทอมต่างๆของพลังงานครับผม สามจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ก็เป็นสมการของแบร์นูลี่นะครับ โดยจะใช้สมการตามด้านล่างครับผม โดยที่ พี หนึ่ง และ พี สอง ครับ คือความดันที่ผิวของของไหลนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งและสอง แซด หนึ่ง และ แซด สอง นะครับ คือค่าระดับของท้องน้ำที่หน้าตัดหนึ่งและสอง แกมมานะครับ คือน้ำหนักจำเพาะ ส่วนค่า G นะครับ คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับ สามจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ ก็คือเป็นสมการโมเมนตัมนะครับ ก็จะใช้สมการตามด้านล่างนี้เลยครับ โดยที่ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะครับ คือผลรวมของแรงกระทำทั้งหมดในทิศทาง x ครับ โรนะครับ คือความหนาแน่นของของไหลครับ แล้วก็ Q นะครับ คืออัตราการไหลของของไหล วี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ คือความเร็วการไหลในทิศทาง x ตรงตำแหน่งหนึ่ง วี เอ็กซ์ สอง นะครับ คือความเร็วของการไหลในทิศทาง x ตรงตำแหน่งสองครับผม รูปที่สามนะครับ ก็คือไดอะแกรมอิสระครับผม
สามจุดสอง พลังงานจำเพาะ คือ พลังงานของการไหลของของไหลในทางน้ำเปิด สามารถคำนวณจากความลึกของการไหล บวกความเร็วเฉลี่ยกำลังสองหารด้วย สองคูณค่าแรงโน้มถ่วง โดยจากโค้งพลังงานจำเพาะนะคะ พบว่าค่าอัตราการไหลใดๆหนึ่งค่า และค่าพลังงานจำเพาะใดๆหนึ่งค่า จะทำให้เกิดความลึกที่เป็นจริงได้สองค่า สามารถแบ่งเป็น Subcritical Flow และ Supercritical Flow สามจุดสาม นะคะ การแบ่งสภาพการไหลในทางน้ำเปิดโดยใช้ Froude Number โดย Froude Number นะคะ สามารถคำนวณจากความเร็วของการไหล หารด้วยแรงโน้มถ่วงคูณความลึกทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง โดยค่า Froude Number เท่ากับหนึ่งจะเป็นการไหลแบบ Critical Flow ค่า Froude Number น้อยกว่าหนึ่งจะเป็นการไหลแบบ Subcritical Flow ค่า Froude Number มากกว่าหนึ่งจะเป็นการไหลแบบ Supercritical Flow สามจุดสี่ Momentum Function คือ Momentum Function ที่หน้าตัดใดๆของการไหล สามารถคำนวณจากอัตราการไหลยกกำลังสองหารด้วยแรงโน้มถ่วงคูณพื้นที่หน้าตัดของการไหล บวกด้วยพื้นที่หน้าตัดของการไหลคูณด้วยความลึกของน้ำวัดจากผิวอิสระไปยังจุดเซนทรอยด์ของพื้นที่หน้าตัดของการไหล ในรูปที่ห้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะโมเมนตัมฟังก์ชันนะคะ สามจุดห้า นะคะ การไหลลอดบานระบาย และไฮดรอลิกจัมป์นะคะ เมื่อมีการไหลผ่านบานระบายนะคะ จะเห็นว่าน้ำจะพยายามปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้น และก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไฮดรอลิกจัมป์นะคะ สามจุดหก การวัดอัตราการไหลและปริมาณ จะอาศัยหลักการการกักเก็บของไหลในถังกักเก็บพร้อมกับจับเวลา สามารถคำนวณได้จากความเร็วของไหลหารด้วยเวลาค่ะ
มาถึงส่วนของตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทราบค่าของความกว้างของรางน้ำนะครับ และค่าที่เราต้องบันทึกขณะทำการทดลองนั่นก็คือ ค่าปริมาตรของน้ำและเวลานะครับ เพื่อนำไปใช้ในการหาค่าของอัตราการไหล และอีกค่าหนึ่งก็คือค่าความลึกของน้ำที่จุดต่างๆนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการคำนวณต่อ ค่า e เนี่ยจะได้จากสูตร e เท่ากับ y บวก q กำลังสองส่วนสอง gy ยกกำลังสองนะครับ ส่วนค่า m จะได้จาก m เท่ากับ q กำลังสอง b ส่วน gy บวก y กำลังสอง b ส่วนสองนะครับ
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองและตารางคำนวณ พบว่าค่าพลังงานจำเพาะ อาร์ แปรผันโดยตรงกับอัตราการไหลของของไหล และค่าโมเมนตัมฟังก์ชันจะมีค่าแปรผันตามความลึกของน้ำทั้งสามจุด และเมื่ออัตราการไหลของทั้งสามจุดมีค่าเท่ากัน โดย ณ จุด วาย หนึ่ง ค่าโมเมนตัมฟังก์ชันมากที่สุด รองลงมาคือจุด วาย สาม และจุด วาย สอง ที่มีโมเมนตัมน้อยที่สุด เนื่องจากมีความลึกน้อยที่สุด และเมื่อเกิดไฮดรอลิกจั๊ม ความลึกของน้ำเปลี่ยน ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานจำเพาะระหว่างจุด ซึ่ง อี ที่จุด วาย หนึ่ง ถึง วาย สอง มีค่าเป็นบวก แต่ อี ที่จุด วาย สอง ถึง วาย สาม จะติดลบ
วิจารณ์ผลการทดลองครับ จากการทดลองการไหลลอดประตูระบายน้ำและไฮดรอลิกจั๊ม ค่าที่ได้จากการคำนวณและนำไปพลอตกราฟที่มีความสัมพันธ์ระหว่างค่าความลึกกับค่าพลังงานจำเพาะนะครับ และค่าความลึกกับค่าโมเมนตัมฟังก์ชันนะครับ ซึ่งทั้งสองกราฟมีลักษณะเป็นเส้นโค้งตามทฤษฎีนะครับ โดยที่ทั้งสองกราฟนี้นะครับ สามารถนำไปพิจารณาเพื่อหาค่าการไหลในสภาวะวิกฤต critical flow และความลึกวิกฤต critical depth ได้ครับ
ก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ